จริงหรือ เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน ศิษย์ไม่กล้าโกหก ยิ่งไปกว่านั้น ศิษย์เพิ่งไปที่ยอดเขาอูเฟิงอีกครั้ง และได้รู้ว่าผู้อาวุโสฉีออกจากยอดเขาเมื่อคืนนี้และยังไม่กลับมา ฉีเหลียนคงก็หายไปเหมือนกัน เขากำลังทำอะไรอยู่กันนะ ท่านเจ้านิกาย ซือเหยา ข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงอะไร ฉีเหลียนคง หากเขาระบายความโกรธเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจริงๆ ข้าจะไม่นั่งเฉยๆแน่นอน มากับข้า เจ้าค่ะ ศิษย์น้องกู ศิษย์น้องกู ท่านเจ้าสำนักท่านต้องเตรียมจิตใจให้พร้อม เอ๋ ฉีเหลียนคงตายแล้ว สภาพความตายช่างน่าสังเวช เกิดอะไรขึ้น หลังจากการตายของผู้อาวุโสฉี ศพควรได้รับการระบายและทรมานมาก วิธีการต่างๆโหดร้ายมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่น่าดูเลย เป็นยังไงบ้าง ยิ่งไปกว่านั้นสาวกเพียงไม่กี่คนก็ถูกสังหารเช่นกัน กูซวนเฉินอยู่ที่ไหน ยังไม่มีใครพบใครอีกที่นี่ แต่ศิษย์ได้สั่งให้คนซักถามสามคนที่ลาดตระเวนบนภูเขาแล้ว พวกเขาไม่เห็นผู้อาวุโสฉีดำเนินการกับกูซวนเฉิน พวกเขาไม่รู้ว่าคนทั้งเจ็ดนี้กระทำการโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ แต่ผู้อาวุโสฉีมาหยุดพวกเขา เป็นไปไม่ได้ หากไม่มีคำสั่งศิษย์จากยอดเขาอู่เฟิงจะทำได้อย่างไร ซือเหยา ข้ารู้ว่ากูซวนเฉินมาจากตันเฟิงของเจ้า แต่ผู้อาวุโสฉีนั้นเป็นปรมาจารย์ของยอดเขา ตอนนี้เขาเสียชีวิตอย่างน่าอนาถมาก และไม่ทราบที่อยู่ของกูซวนเฉิน แม้ว่าเจ้าและข้าไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองว่าใครถูกใครผิด แต่ถ้าเขาไม่รู้สึกผิดเขาจะไม่กล้าแสดงหน้าได้อย่างไร นอกจากนี้การมีอยู่ของสมาคมศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนใต้ยังเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หลักของแต่ละนิกาย เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามีคนไม่ได้กำหนดเป้าหมายเราและสั่งให้กูชวนเฉินสังหารผู้อาวุโสเพื่อรบกวนเรา รบกวนหรอ ไม่ต้องกังวล ข้าเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตันเฟิง ท้ายที่สุดกูซวนเฉินเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ และต้นกำเนิดของเขายังไม่ชัดเจนมาก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าข้าจะเป็นเจ้าแห่งศาลา แต่ข้าก็ไม่สามารถลำเอียงได้ ซือเหยาเราต้องไม่เปิดเผยสิ่งต่างๆให้ชัดเจนแก่ผู้คนด้วยวิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้ ท่านกู่ไม่อาจหยั่งรู้ได้และเขาคุ้นเคยกับผู้อาวุโสหวูหยา ข้าสงสัยที่มาของเขาจริงๆ ทำไมจู่ๆเขาถึงหายไป มันเหมือนกับที่ผู้นำนิกายพูดจริงๆงั้นหรอ ซือเหยาเจ้ารู้อะไรใช่ไหม ข้า แต่ถ้าไม่ใช่เพราะท่านกู่เสี่ยวเสวี่ยอาจไม่สามารถออกจากสันเขาหยุนโซได้ ถ้าไม่มีเขาข้าไม่รู้ว่าพิษของท่านอาจารย์จะหายเมื่อใด และไม่รู้ว่าตันเฟิงจะถูกควบคุมโดยฉีเหลียนคงหรือไม่ ข้าจะสงสัยท่านกู่ได้อย่างไร เจ้าศาลาซือเหยาไม่รู้ โอ้ ท่านเจ้าศาลา ศิษย์ไม่เข้าใจว่าในเมื่อกูซวนเฉินตายแล้ว ทำไมท่านยังสั่งให้คนอื่นกำจัดร่างของฉีเหลียนคงแบบนั้น และจึงแสดงให้นางเห็น ยิ่งไปกว่านั้นท่านเชื่อสิ่งที่ซือเหยาพูดงั้นหรอ เจ้าคิดว่าไง เอาละคนที่เฝ้าดูที่นี่พบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอะไรบ้างไหม ไม่มีขอรับ จริงๆแล้วสิ่งที่นางพูดจริงหรือเท็จไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเด็กคนนี้กูซวนเฉินนั้นเฉียบแหลมเกินไปและควบคุมไม่ได้ ข้าต้องขอบคุณฉีเหลียนคงสำหรับคนงี่เง่าคนนี้ที่โกรธง่ายและไม่มีสมอง ยอดเขาหวางหยวนนี้ลึกมากจนเหล่าสาวกและผู้เฒ่าที่ตกลงไปจากหน้าผาทีละคนในช่วงปีแรกๆไม่มีใครรู้ว่าเป็นหรือตาย สถานที่แห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างเหมือนภูเขาแห้งแล้งนานมากแล้วที่กูซวนเฉินตกลงไป คงไม่มีโอกาสรอดแล้วล่ะ ฮ่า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 ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ เอ๋ โดยไม่คาดคิดข้าเข้าใจแล้วถึงพลังแห่งสวรรค์ที่มีอยู่ในอักขระรูนที่ถูกทุบโดยผู้พิทักษ์ภูเขาจากพลังแห่งกฎแห่งสวรรค์ในรูปแบบธรรมกลายพันธุ์ของหลัวซวงเจียง สิ่งที่ข้าเห็นก่อนหน้านี้มันเคยอยู่ในแผนที่ลับแห่งดวงดาว แบบนี้นี่เอง เจ้าหนูอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่หลัวสวงเจียงจะเข้าใจวิถีแห่งสวรรค์ในธรรมที่กลายพันธุ์ภายใต้การแนะนำของบรรพบุรุษของเขา เจ้าเข้าใจอะไรบางอย่างโดยการเปรียบเทียบจริงๆเมื่อเจ้าตกลงหน้าผา ฮ่าฮ่า หลัวซวงเจียงต้องการฆ่าเจ้าโดยไม่คาดคิดด้วยสถานการณ์ที่แปลกประหลาดบางอย่างเขาช่วยให้เจ้าได้รับรู้ความรู้แจ้งจริงๆ ถ้าเขารู้เรื่องนี้คงโกรธมาก ข้าปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่มาหลายวัน นี่เป็นของขวัญที่ข้ามอบให้แล้ว และวันนี้ ถึงเวลาตายของเขาแล้ว ขอบคุณที่เดินทางหลายพันไมล์เพื่อมารวมตัวกันที่ศาลาเทียนหยวนเพื่ออนาคตของซงโจวของเรา การประชุมศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนทางใต้เป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกการบ่มเพาะของดินแดนทางใต้ ดินแดนอื่นๆมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า พวกเราในซงโจวต้องระมัดระวังมากขึ้น ดังนั้นก่อนที่การประชุมอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ กลุ่มสาวกจากศาลาเทียนหยวน นอกเหนือจากการดำเนินการทดสอบมากมายกับเหล่าสาวกของเราแล้ว นอกจากนี้ข้ายังตัดสินใจเชิญผู้นำนิกาย ผู้อาวุโสและสาวกที่เข้าร่วมทั้งหมดมาที่ศาลาเทียนหยวนของเราเพื่อพูดคุยและเรียนรู้ หุบเขาหวงโยว ห้องโถงอูสวง นิกายจีเทียน หลูเสวียไปไหนแล้ว เอ๋ เมื่อกี้ศิษย์พี่โม่ยังอยู่ที่นี่เลย ทำไมไม่เห็นท่านกู่ในศาลาเทียนหยวนเลย ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาและปู่ของข้า โอ้ นี่แม่นางโม่หลูเสวียแห่งนิกายจีเทียนไม่ใช่หรอ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่เพียงลำพัง มีจุดประสงค์แอบแฝงหรือเปล่า ศิษย์แห่งยอดเขาอูเฟิง เขาเป็นศิษย์ของศาลาเทียนหยวนที่มากับฉีเหลียนคงในวันนั้นเพื่อพาท่านปู่ไป ตอนนี้ข้าอยู่ในศาลาเทียนหยวนแล้วไม่เหมาะสมที่จะยั่วยุเขา นี่เจ้าโม่หลูเสวียเจ้ากล้าเมินข้าได้ยังไง วันนี้ศาลาเทียนหยวนเชิญชวนทุกนิกายให้มาเข้ารวม และทุกคนที่มาก็เป็นแขก นี่เจ้า เจ้ากล้ามายุ่งเรื่องของข้างั้นเหรอ แล้วไง แต่ถ้าเจ้าศาลารู้ว่าเจ้ากำลังก่อปัญหาที่นี่ เจ้าจะรับผิดชอบไหวไหม เจ้า ขอบคุณมากที่ช่วยข้า แม่นางโม่ไม่จำเป็นต้องสุภาพมากเกินไป ท่านปู่ของเจ้าคือผู้อาวุโสหวูหยาหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ ไม่ต้องกังวล ข้าซือเหยา ศิษย์แห่งยอดเขาตันเฟิง อาจารย์ของข้าคือปรมาจารย์แห่งยอดเขาตันเฟิง ตอนนี้ฉีเหลียนคงเสียชีวิตแล้ว ข้ากำลังเตรียมที่จะพาเจ้าไปพบผู้อาวุโสหวูหยาตามคำสั่งของท่านอาจารย์